บันทึกรายการค้าวันที่ 12 มกราคม สั่งคอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 18,000 บาท จากบริษัทแอปเปิลจำกัด เราจะเข้ามาที่โปรแกรมนะคะ เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบสั่งซื้อ PO เล่มเอกสาร 0001 กดโอเคค่ะ เรายังไม่มีใบสั่งซื้อสักใบเลยนะคะ ให้เรากด F3 เพิ่ม ในช่องของเลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 12 มกราคม 58 นะคะ 120158 รหัสผู้ขายนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เราสั่งซื้อสินค้าจากบริษัท Apple นะคะ เลือกที่บริษัท Apple จำกัด ลงมาที่รายการสินค้าค่ะ ในช่องตัว T นะคะ จะเป็นประเภทของสินค้าหรือชนิดของสินค้านะคะ ให้เราใส่จุด เลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ รหัสสินค้านะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เราสั่งซื้อคอมพิวเตอร์มานะคะ ให้เลือกที่คอมพิวเตอร์ ช่องจำนวนนะคะ ให้ใส่จำนวน 2 เครื่อง กด Enter ค่ะ จำนวน 2 เครื่อง หน่วยนับเป็นเครื่อง กดโอเคค่ะ ในที่นี้นะคะ เราสั่งซื้อมาในราคา 18,000 บาท เราจะแก้ไขตรงราคาซื้อเนี่ยนะคะ ให้เป็น 18,000 บาท กดโอเคค่ะ ราคาสินค้า 18,000 บาท กดโอเคค่ะ จำนวนเงินทั้งหมดก็จะเท่ากับ 36,000 บาทนะคะ ให้เรากด F10 บันทึก กดโอเคค่ะ เราจะพิมพ์เอกสารนะคะ ให้เรากด yes กดที่ Print ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นใบสั่งซื้อสินค้ามาให้เรานะคะ สั่งซื้อคอมพิวเตอร์ 2 เครื่อง เครื่องละ 18,000 บาท จำนวนเงิน 36,000 บาทนะคะ สั่งซื้อจากบริษัท Apple จำกัด นี่ก็จะเป็นหน้าตาของใบสั่งซื้อนะคะ สำหรับรายการนี้ก็จะมีการบันทึกเพียงเท่านี้นะคะ ให้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes แล้วก็จะมีใบสั่งซื้อเพิ่มมา1ใบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ